覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかもを笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。
มา ต้องจัดสักหน่อยแล้วว่ะ เห็นแล้วมันโคตรขัดใจเลย ตอนนี้แหละ เห็นเขาแบบ อืม เห็นแบบมันแพ็คเข้าใช่ไหม แพ็คราคาถูก ซึ่งการเรียกแต่ละครั้งเนี่ยคุ้มมากๆเลย แพ็คนี้นานๆทีมา เพราะฉะนั้นเราน่าต้องจัดสักหน่อยแล้วแหละ มา เอาสักแพ็คแล้วกัน ถือว่านานๆทีได้เติมแล้วกัน แป๊บนึงนะ ทักหาทางร้านแป๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อีลาติกแล้วกัน โอเค ร้านอีลาติก ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค คุณผู้ชมสักครู่นะครับ ผมขออนุญาต เออ สั่งแพ็คแป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่นะ ผมขออนุญาต เออ ข้ามนะตอนนี้ โอ้ย รอคิวโคตรนานเลย นานจัด แต่ก็ได้แล้ว โอเค ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะ สงสัยคิวเยอะ โอเค ผมจัดมาสักแพ็คแล้วกันนะ โอเค ซึ่งราคานี้ครับผมเติมจากอีลาติกนะครับ ผม ผมอยากมีสปอนเซอร์มากเลย ก็ถือว่าถ้ามีสปอนเซอร์จะเป็นอะไรที่แบบขอบคุณมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเติมอุดหนุนเกมแล้วกัน แล้วก็เติมผ่านทางร้านนะ เพื่ออุดหนุนร้านด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกันดีกว่านะ ว่าผมจะได้ตัวละครอะไรนะครับผม แน่นอนว่านี่ก็จะเป็นการสนับสนุนเกมเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่ะ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนเกมในประมาณหนึ่ง โอเค โอเค ก็ถือว่านานๆทีผมเติมนะ ผมไม่ได้เติมบ่อยนะครับ โอเค ตัวฟ้ามาเลย โอ้ ฟ้ารัวเลย <laughs> เพราะผมต้องการเศษกับผม จริงๆอ่ะ ได้ตัว เออ ไม่ ไม่ซ้ำมาก็ได้นะ หรือว่าซ้ำก็ได้ เพราะผมได้หมดตอนนี้ เพราะว่าถ้าผมได้ตัวไม่ซ้ำมาเนี่ย ผมจะมีโอกาส ที่จะได้ตัวซ้ำตัวถัดไปนะ มากขึ้น ก็ถือว่าเอาตัวไม่ซ้ำมาก่อนก็ได้ ไม่แย่เหมือนกัน โอเค แพ็คหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ส่วนใครที่อยากเติมนะครับผม ผมก็จะแนะนำร้านแล้วกันนะ ร้านที่ผมเติมนะครับผม คือร้าน Elastic Shop นะครับผม อ่ะ จริงๆอ่ะ มันมีหลายร้านครับ แต่ผมเลือกร้านนี้ เพราะว่าเขาให้ เพราะเขาเติมถูกดี ผมก็เลย อ่ะ เอาสักหน่อยแล้วกัน โอเค เรามาผสมกันดีกว่าครับ ผมจะผสมทีเดียวนะ โอเคครับ อ่า เคลียร์เศษก่อน ได้สี่ครั้งบ้างเหรอห้าครั้งนี่แหละ เคลียร์เศษทั้งหมดก่อนโอเคครับเรามาดูกันผมได้ตัวอะไรนะครับมา ฮึบกดไปเลย ห้าสี่สามสองหนึ่งกดเลยปึ๊ก ตัวอะไรครับ ตัวอะไร โอ้เลเชลครับ โอเคก็ถือว่าประมาณนี้ครับทุกคนโอเคก็ถือว่าเติมไปก็ถือว่าคุ้มแล้วได้สัตว์แดงตัวที่นิวมาก็ได้นะเพราะผมมีโอกาสที่จะได้แดงซ้ำตัวถัดไปนะครับโอเคเดี๋ยวระบบเองก็น่าจะไปแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเติมทางร้าน Elastic Shop เลยนะก็ถือว่าเติมถูกดีนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วแบบเจอกันครับ